Blue Archive。
遅かったですね。また寝坊したのですか？またこうやって私を。こんにちは。今日初めて先生と会った人は、わ遅かったですね。また寝坊したのですか？
うーん、雨、降るのかな。
遅かったですね。また寝坊。
あ、いらっしゃい先生。もう新年のお願い事はしてきた？
この調和された力は、まるで洗練されたオーケストラのようですね。
この力は体調が悪い人たちに分けてあげられたらいいのに。
装填完了。これより敵を殲滅します。
ทุกคนสู้ๆ
無駄よ。
เพิ่มพลังโจมตี
キャッチャン。無駄よ。まだ終わらないわよ。無駄よ。無駄よ。
逃しません。移動する。
まだ終わらないわよ。
あなたの狙いはすべて把握しました。
ดัชบอม
閃光弾投擲。
痛いの痛いの？
参ります。
ちょうどいい。そうね。
飛んでけー。
無駄。まだ終わらないわよ。
くらえ。
計算が合っていれば、
補給品を受け取ってください。
すぐに次の目標が見えてくる。
逃しません。
あなたのまだ終わらないわよ。
あなたの狙いはすべて把握しました。
無駄よ。無駄よ。
痛いの痛いの？ちょうどいい。
うん。そうね。
飛んでけー。
無駄よ。
กะ คิวทีอี
単なる計算結果に過ぎないわ。
くらえ。
まだ終わらないわよ。
逃しません。
参ります。
移動する。
あなたの狙いは
เพิ่มพลังโจมตี
すべて見つけました。
次。
移動し、まだ終わらないわよ。
เจาะเกราะเจาะเกราะ
覚悟しません。得意反射どもめ。
ฮิว
具合の悪い方から順番に。
まだ終わらないわよ。
ยูกะ คิวอีดี
単なる計算結果に過ぎないわ。あなたの狙いはすべて
รัชบอม
前方へ閃光弾を。
把握しました。
เรียบร้อย
私一人でも十分だ。
เซนเซตัดสินใจได้สุดยอดมากๆโดนเข้าไปบ้างฮ่าฮ่าฮ่าระเบิดไปซะแล้วอืมดูเหมือนยังปรับแต่งช่วงลำตัวไม่ดีพอนะเรดเราต้องปรับการแสดงผลกับประสิทธิภาพอีกหน่อยแล้วล่ะเรื่องนั้นน่ะน่าจะคิดแบบนั้นทุกครั้งแต่สุดท้ายก็มีแต่ฉันที่ลงมือทำอยู่คนเดียวไม่ใช่หรือไงฮึมหรือว่าฉันเข้าใจผิดไปเองเรดใกล้หมดเวลาทำงานตามที่ตกตกลงกันไว้แล้วนะจะจะเพิ่มเวลาจ้างงานต่อหรือเปล่าโถเอ้ยตอนนี้ใช้เงินไปกับ เอ็ม เค วัน หมดแล้วนะช่วยไม่ได้นะตอนนี้ถอนกำลังก่อนแล้วกันแต่อย่าคิดว่าการล่อถอยครั้งนี้คือจุดจบล่ะการต่อสู้ของพวกเราจากนี้ไปมันยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้หรอกเส้นทางแห่งชีวิตที่ไม่สิ้นสุดนี้จะพาไปสู่อนาคตของความยุติธรรมในที่สุดขบวนการซูชิจุใจไคเชนเจอร์ถอนกำลังไปซะแล้วแต่เดี๋ยวสิถ้าเป็นแบบนั้นสุดท้ายแล้วแสดงว่าเงินปีใหม่ของพวกเราก็หายไปหมดแล้วไม่ใช่หรือไงท่านอารุฉฉันไม่เป็นไรยังไงก็ไปทำงานหาเงินใหม่ก็ได้นี่ฮ่า <laughs> สุดท้ายก็จบลงแบบนี้สินะ ทีนี้ก็กลับกันได้แล้วสินะ ก็คงจะใช่แหละ สุดท้ายเหตุความวุ่นวายใหญ่โตที่เกิดขึ้นในสิ้นปีและเช้าวันปีใหม่ของปีก็จบลง
あ、いらっしゃい先生。もう新年のお願い事はしてきた？
สุดท้ายแล้วด่านที่สิบสาม จัตุรัสที่จัดงานฉลองปีใหม่ ศัตรูเป็นเกราะเบา ตอนสิบสาม ความปรารถนาปีใหม่ของเรา ถึงจะมีเหตุวุ่นวายตั้งแต่วันแรกของปี แต่พอเวลาผ่านไปความวุ่นวายก็เริ่มคลี่คลายลง เหตุการณ์ครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นวันนี้ ตัวจริงของนาคิจิเดน รวมทั้งความจริงที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคุโรคาเมะ มาฟังความเห็นเกี่ยวกับความจริงเหล่านั้น จากสมาชิกคณะกรรมการวินัยเกเฮนาที่ทำงานอย่างหนัก เพื่อคลี่คลายเหตุการณ์ในวันนี้กันเลย คิดอย่างไรกับเหตุการณ์ในครั้งนี้บ้าง หืม สัมภาษณ์งั้นเหรอ เดี๋ยวนะ คือว่าตอนนี้ฉันอยากกลับไปพักแล้วเนี่ย เรื่องราวอาชญากรรมของแก๊งคุโรคาเมะได้ถูกเผยแพร่ไปอย่างทั่วคีโวทอสโดยฝีมือของสำนักข่าวโครนอส ทางคณะกรรมการวินัยได้จับกุมหัวหน้าของแก๊งคุโรคาเมะเอาไว้ได้ และสมาชิกแก๊งที่เหลือก็กระจัดกระจายกันไป และทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม เดี๋ยวสิ ฉันยอมไม่ได้ ใช่แล้ว เรื่องตู้บริจาคเป็นเรื่องหลอกลวงงั้นเหรอ คิดว่าพูดแบบนั้นแล้วเราจะเชื่อหรือไง ความฝันที่จะซื้อหมวกกันน็อกใหม่ของเรา เอาเงินมานะ ทำไมมิโกะพาร์ทไทม์อย่างฉันต้องมาจัดการเรื่องพวกนี้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวครูช่วยแล้วกัน เฮ้ย ให้มันได้แบบนี้สิต้องมาจามปิดงานต่อ
心は熱く、
次の目標地点へ
頭は冷静に。
เอาละไปกันเลย
移動しましょう。
参ります。
無駄よ。
ยูกะ คิวดีอี
勝利を証明するわ。まだ終わらないわよ。
ฟัสบอม
閃光弾、投擲。
あなたの狙いはすべて把握
逃しません。
เพิ่มพลังโจมตี
まだ終わらないわよ。うん、
見つけました。
痛いの痛いの、
ちょうどいい量ね。
飛んでけ
移動する。
もっと
まだ終わらないわよ。
運動をした方がいいのかもしれません。
เอริ
逃げても無駄だ。
กระสุนสายฟ้า
逃しません。くらえ。無駄よ。
あなたの狙いは
具合の悪い
すべて
まだ
方から
รักษายูกะ
把握しました。
終わらないわよ。
順番に。
閃光弾、
ฟัสบอมต่อ
投擲。
参ります。
痛いの痛いの、飛んでけー。
助かりました。感謝を。
เพิ่มพลังโจมตี
まだ終わらないわよ。
エントリー
感謝します。
逃しません。
リンクします。
เอริ
これでとどめだ。
ยูกะ คิว ดีอี
単なる計算
参ります。
あなたの狙いはすべて把握しました。
結果に過ぎないわ。まだ終わらないわよ。
เจ้าเกราะ
逃しません。参ります。
痛いの痛いの、
逃しません。
เพิ่มพลังโจมตี
飛んでけー。
まだ終わらないわよ。
บัสบอม
閃光弾、投擲。
あなたの狙いは
無駄よ。
すべて把握しました。
勝利を証明するわ。まだ終わらないわよ。逃しません。移動します。まだ終わらないわよ。
痛いの痛いの、飛んでけー。
เรียบร้อย จัดการผู้นักเลงได้แล้ว
数学は真実を導く。
เซนเซขอบคุณมากๆเลยนะ
私たちの勝ちよ。
สุดท้ายแล้ว ก็ไม่ได้เงินค่าทำงานพาร์ทไทม์สินะ ผู้ดูแลงานถูกคณะกรรมการวินัยจับตัวไปแล้วนี่นะ อึก เฮ้อช่วยไม่ได้นะ ทำงานพาร์ทไทม์ไปนานๆ เรื่องแบบนี้ มันก็เกิดขึ้นได้บ่อยๆเนี่ย เกิดขึ้นได้บ่อยๆงั้นเหรอ แน่นอน ฉันเองก็ผิดหวัง แต่เจ้าพวกนั้นเองก็คงผิดหวังน่าดูเหมือนกัน <laughs> ทุกอย่าง ทุกอย่างพังทลายไปหมดแล้ว เออ คือ คือว่า เอ้อ วุ่นวายใหญ่โตเลยนะ ถ้างั้นตอนนี้พวกเราจะทำอะไรกันในวันปีใหม่ดีล่ะ คือว่า เรื่องนั้นมัน เรื่องนั้นใช่ไหมแต่หน้าอารุจัง โมสกิ <laughs> ฉันก็สนุกในแบบของฉันนั่นแหละ มันก็ไม่ได้เปล่าประโยชน์ไปสักทีเดียวหรอก เพราะเรื่องนี้คงเป็นเรื่องที่จะจดจำไปอีกนานเลยล่ะ สนุกสุดๆไปเลย แต่แต่ว่าพรที่ขอไป มันก็แค่การขอพรน่ะ ว่าแต่มุสกิ เธอยังไม่ได้ขอพรไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ ใช่แล้วจริงด้วยสินะ ถ้างั้นไปขอพรตอนนี้ไปเลยเป็นไง ตรงนี้มีตู้บริจาคอยู่พอดีเลย อืม ถ้างั้นดีละ ไหนๆก็เป็นแบบนี้แล้ว มาขอพรด้วยกันเถอะ นี่ไง ฉันมีแบงค์ปลอมพอดีกับทุกคนเลยนะ อ่ะเหิม เออ ทำแบบนี้ได้จริงๆงั้นเหรอ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร เอาละ เอ้า นี่ ส่วนของเซนเซ ใช้เงินนี่ขอพรกันเถอะ อะ ต้องขอพรใหม่ ห้ามเหมือนกับเมื่อกี้นะ ขอพรใหม่ด้วยความรู้สึกใหม่ๆ เข้าใจไหม มาเอิม ยังไงก็ได้ เออ ถ้างั้นก็ขอพรกันเลย เอาละ ขอพรเสร็จแล้ว หืม เสร็จแล้วเหรอ คือคือคือ ขอแบบเนี้ยข้าเร็วกว่าก็ชนะมันไม่ใช่หรือไงเซนเซ เฮ้อ ไม่เห็นรู้เรื่องเงื่อนไขแพ้ชนะอะไรนั่นเลย ฮึม ว่าแต่เซนเซขอพรอะไรงั้นเหรอ อ๋อ เรื่องนั้นน่ะ อารุจัง ถ้าขอพรแล้วบอกคนอื่น พรนั้นจะไม่เป็นจริงนะ อารุจังไม่อยากให้พรเป็นจริงงั้นเหรอ ไม่ใช่สักหน่อย สุดท้ายวันนี้ก็เป็นวันที่วุ่นวายสุดๆไปเลยนะ ว่าแต่ ขอขอโทษ ดันท้องร้อนซะได้ ขอขอโทษ <laughs> ทุกคนคงจะหิวแล้วสินะ ใช่แล้ว ขอให้เซนเซซื้ออะไรอร่อยๆให้กินกันเถอะ ความคิดดีนี่ ซื้อไอเดียนี้ ก็นะ ฉันก็เห็นด้วย ถ้ารางวัลสำหรับความพยายามตลอดทั้งวัน คือข้าวที่เซนเซเลี้ยงแล้วก็ ฉันก็โอเค คงไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธเลยสินะ ฮึม ก็แน่นอนอยู่แล้ว เซนเซ พวกเราไปลำบากมาด้วยกันเลยนะ อืม งั้นก็ไปกันเถอะ กินอะไรดีนะ <laughs> ถ้าถ้าไปกินข้าวด้วยกันกับท่านอารุแล้วก็ ตต้องเป็นราเมง และปีใหม่อีกหนึ่งปีในคิโวทอสก็ได้เริ่มต้นขึ้น ถ้าเป็นคำอธิษฐานของปีนี้ที่บอกใครไม่ได้ ขอพรที่จะสมหวังแน่ๆในปีนี้ บทบรรเลงแห่งปีใหม่หมายเลขหกสิบแปด ก็จบลงไปแล้ว
あら、先生。
เซนเซก็พาเหล่านักเรียน
待ってたわよ。新年早々解決しなきゃいけないことが起きたことだし。
ไปเลี้ยงข้าวในวันปีใหม่กันนะครับ
<laughs> 先生。
こんにちは。
จบลงเรียบร้อยสำหรับ
今日初めて先生と会った人は
อีเวนต์ เนื้อเรื่อง
私ですか？
บทบรรเลงแห่งปีใหม่หมายเลขหกสิบแปด
嬉しいですね。
ต้องขอขอบคุณคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้